โอเคครับ อันนี้ตัว LY-Rock นะครับ Tone Monster Amp DI นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ขายนะครับ ก็จะในกล่องก็จะมีตัวมันนะครับ อันนี้ผมแถมถุงผ้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือภาษาอังกฤษมานะครับ ตรงนี้นะฮะ ทีนี้วิธีการใช้งานนะครับ ก็ Input นะครับ กีตาร์เข้าตรงนี้ Send Return นี่ไม่ต่อ Effect Loop ต่างๆนะครับ ตรงนี้รูนี้ได้นะครับ มีรู phone นะครับ เสียบหูฟังฟังใช้ซ้อมได้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบสเตอริโอนะ ก็ Output มันจะมี สอง แบบก็คือเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็เป็น ที เอส นะครับ สามารถออกเป็น Duo ได้เลย คือสามารถเสียบฝั่งไหนก็ได้นะครับ ใช้ไฟ เก้า โวลต์ครับ ตัวนี้นะกินไฟ เก้า โวลต์ มิลลิแอมไม่เยอะมากนะครับ ทั่วไป ส่วนการใช้งานครับ ตัวนี้จะไล่จากฝั่งฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งภาคนี้จะเป็นภาคของแอมนะครับ ตัวนี้จะมีแอมสามแบบนะครับ เหมือนเอา เอ ซี เนี่ยจะเป็นแอม Vox นะครับ เอ ซี สามสิบ แล้วก็ตัวฝั่งขวาอเมริกันจะเป็นแอมเอ่อ Fender นะครับ The Look Blackface แล้วตัวซ้าย เอ็ม เอส จะเป็น Marshall นะครับ แอมอังกฤษนะครับ ก็ volume กับโทนเป็นเหมือนหน้าตู้แอมเลยนะครับ จะเป็น volume มี gain นะครับ gain ของสัญญาณขาเข้าแล้วก็ volume ของแอมนะครับ แล้วก็มีโทนทุ้มกลางแหลม ส่วนภาคถัดไปครับจะเป็นส่วนของตัวนี้ resonance จะเป็นส่วนของ tube นะครับ เหมือนอารมณ์หลอด ใช้ย่านของหลอดจะเป็นพวกช่วยเพิ่มย่านความถี่ต่ำนะครับ ของเสียงนะครับ ส่วน Presence ก็จะเป็นความสว่างของเสียงนะครับ เสียงใสๆนะฮะ ส่วนหลอดก็จะมี สาม แบบนะครับนะจะเป็นแบบตัวซ้ายจะเป็นหลอด feel แบบว่าโทนมันจะแบบว่าหลอด หก แอล หก อี แอล สามสี่ เค ที แปดแปด อะไรเงี้ยนะครับนะแล้วมาฝั่งนี้นะครับ จะเป็นฝั่งของ cabinet นะ cabinet จะมีให้เลือกนะครับ เป็นสเตอริโอคือซ้ายขวา ถ้าเราเสียบออกไปซ้ายแล้วก็ปรับตำแหน่งของไมค์ตรงนี้ได้นะครับ ไมค์ก็คือถ้า center เนี่ยมันก็จะอยู่หน้า อยู่หน้า หน้าดอกลำโพงตรงกลางเสียงก็จะคมหน่อยนะครับ ถ้ามาทาง off axis เนี่ยก็คือออกจากเลื่อนออกจากดอกไปนะครับ เราอยากให้โทนมันโฟกัสมากขึ้นก็มาทาง center เยอะนะครับ ไว้กลางๆก็แบบกึ่งขอบขอบดอกกึ่งกลางดอกอะไรเงี้ยนะครับ ส่วน cabinet ตัวนี้ก็จะมี สาม ไซส์คือหนึ่งคูณสิบสอง เป็น combo อะไรเงี้ยนะครับ เอ่อมันก็จะค่อนข้างจะกระชับนะครับ เสียงย่านความถี่กลางอะไรเงี้ยค่อนข้างโอเคนะครับ ส่วนสองคูณสิบสองเนี่ยก็จะเป็น feel แบบดอกสองคูณสิบสองก็จะมีย่านกลางเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ ส่วนสี่คูณสิบสองก็จะเป็นดอกแบบสี่ดอกนะ ย่าน low จะอึบๆหน่อย ชาวร็อกอะไรแบบนี้นะครับ การปรับใช้งานก็คือปรับตามตามชอบได้เลย ถ้าชอบเสียง clean ก็มาทางฝั่งเนี้ยครับ เอ ซี หรือ Fender นะครับบอกแล้วก็เลือก cabinet เป็นหนึ่งคูณสิบสองก็ทำให้แบบเอ่อ โทนมันจะกระชับหน่อยนะ ถ้าเล่นเสียงแตกเยอะก็อาจจะเล่นเป็นสี่คูณสิบสองอะไรเงี้ย แล้วก็ปรับ ดอกลำโพงได้นะครับ ตัวนี้ volume รวมของทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ในการปรับนะ การใช้งานก็จะมีประมาณนี้ครับ